สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อทุกท่านเด้อ มื้อนี้ ทางช่อง16พารวย Channel ช่องตาขุนพารวยมีของดีมาฝากพี่น้อง เป็นของดีจากเมืองกรุงเทพ จากเลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นท่านหนึ่งผู้เพิ่นส่งมา ปู่ขุนเคยลงไว้ในท้ายคลิปแม่นว่าทิ้งเลขหมายเลขโทรไว้ว่าถ้าผู้ใดมีของดีๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องเอามาลงให้พี่ให้น้องเห็นเป็นสะพานบุญนำกัน เราเลยเปิดเราเลยเห็นของปู่ เราเห็นเบอร์โทรปู่เราเลยโทรมา เป็นผู้ใหญ่ใจดีโทรมา เที่ยวก่อนเราก็โทรมาบอกอยู่บอกมาสองโตคือบอก เลข1กับเลข0มา ปู่ก็เลยว่ามันเข้ากันกับเลขปู่อยู่ เที่ยวหลังขันจังใดก็บอกมาเต็มๆสุดแน่อย่าบอกมาหน่อยโต เราก็เลยมื้อนี้เราก็เลยโทรมาเลยบอกมาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ได้มี <coughs> สำนักเพิ่มแล้วเด้อของปู่ขุนเด้อจากของผู้ใหญ่ใจดี ได้เพิ่มหลายสำนักแล้วเบิ่งอย่างเดียวแล้วเฮาบาดนี้ เลขเก่งๆเข้ามาแล้ว เลขแม่นๆของเพิ่นก็ได้เพิ่นเอาย้อนหลังมาให้เบิ่งอยู่ ของเพิ่นมี แตกทั้งบนทั้งล่างของเพิ่น มื้อนี้เพิ่นเลยส่งมา ให้ปู่ขุน จัดส่งให้ FC เนาะจากผู้ใหญ่ใจดีเมืองกรุงเทพเด้อกทมวันที่2พฤษภาคม66ให้พี่น้องเห็นให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แน่ เพิ่นว่าให้เป็นสะพานบุญ เฮ็ดส่งมาสิซอย เห็นว่าวัดปู่ขุนนั่นสร้างพระใหญ่ เพิ่นก็เลย ว่าสิซอยสร้าง เอาตัวเด่นๆมาให้ซอยสร้างว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ตามเพิ่นเว้า แต่ละว่าเลขของเพิ่นก็ไปใกล้เคียงไปนำกันนั่นล่ะบ่ไปไกลกันดอกของปู่ก็ได้ ใกล้ๆกันเบียดๆกันเด้อ คันมักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านเด้อเพิ่นส่งมา คือจากผู้ใหญ่ใจดีเมืองกรุงเทพพุ่นละเพิ่นส่งมาเพิ่นว่า เดี๋ยวจะจ่อมือออกมาคันเพิ่นส่งมาอีกก็สิจัดให้อีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อใดก็ได้เพิ่นส่งมาก็สิส่งให้อีกคือเก่า เดี๋ยวนี้เชื่อมต่อกับเพิ่นได้แล้วเพิ่น เชื่อมมาเพิ่นว่า เอาไป ทำบุญเพิ่นว่าให้ไปทำบุญ ให้ FC ได้ช่วยได้เบิ่งได้เห็นได้ร่ำได้รวยกัน เอาไปสร้างให้เด่นให้ดังได้สร้างบุญสร้างกุศลนำกันสร้างพระใหญ่นำกันเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้มา บ่กี่หางดอก8หาง แต่ว่าเพิ่นให้นักบนเด้อ เพิ่นให้มา8หางนี่นักบน เพิ่นให้เลขเป็นตัวตัวมา ให้เป็นตัวมาให้ปู่คุณน่ะมาถอดเอาเพิ่นให้เลขสุดมาไหม เพิ่น ให้ปู่คุณจับเอาเองมาถอดเองเด้อมาถอดมาจับเขาวัน เลขวันปู่ก็เลยมาถอดเอาเองเพิ่นเคยให้ปู่บอกปู่ เพิ่นส่งมาให้ปู่ถอดหลาย สองเทียละละปู่ก็ถอดเลขให้เพิ่นว่าเอาตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ตัวนี้ เพิ่นก็เลยเสียฝีมือว่าถอดเลขเก่งก็เลยเพิ่นก็เลยส่งมา เอาเลขมีเลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อบนราง บนรางจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมา เลขเคียงบนราง ถ้าแม่น เอาไปจับเอาเองก็ได้เด้อเลขเคียงบนรางของเพิ่น คันปู่จับให้บ่มักก็ปู่คือว่าเพิ่นให้ปู่ถอดเอามาถอดเนาะพี่น้องเนาะมาถอดมาจับออกจากกัน มาจับคู่ให้เพิ่นเพิ่นวางสิละไป เพิ่นได้มาเพิ่นจับคู่บ่เก่งเพิ่นเลยว่าให้ปู่นี่จะเป็นผู้จับคู่ เลขก็มี0 1มาจากกรุงเทพเด้อพี่น้องมาเด้อมาจากในเมืองพุ่นละ0 1 3 4 8 9เพิ่นว่าให้เน้นบนเน้นบนบนไว้แน่ว่าสั่นเพิ่นว่าเด้ เน้นบนบนไว้แน่นัง ก็มีรางน้ำมันละไปกลับก็ เน้นบนเน้นบนตัวใดปูสิขีดให้เด้อ เน้นบนเน้นล่างตัวใดก็ได้ แล้วบ้านนี้ก็วิ่ง วิ่งเพิ่นให้มา วิ่ง เลขวิ่งเพิ่น วิ่ง 3 4นี่ของเพิ่นลูดพี่น้องลูด เข้ามาเบิ่งเด้อของใหม่ๆมาใหม่ๆได้มาจากกรุงเทพ ส่งมาจากกรุงเทพเมืองหลวงเด้อพี่น้องเด้อ ส่งมาพอส่งเข้ามาแล้วปู่ก็มา จับคู่ จับคู่ออกให้สู่สายตาพี่น้องเลย แล้วก็สิส่งไปให้เพิ่นนำ เลขจับคู่แล้ว ออก YouTube แล้วก็สิส่งในไลน์ไปให้เพิ่น เพิ่นว่าส่งไลน์มาให้ในเด้อปู่ว่าท่านเพิ่นว่าคันออกแล้ว บาดนี้จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขจับคู่ คันตัวเน้นปู่ก็สิเอาเขียนติดบนติดไว้โลดเด้อ ตัวเน้นบนตัวใดเน้นบน ตัวใดเน้นบน ตัวใดเน้นก็สิเขียนติดไว้โลด คันตัวบ่เน้นก็เป็นล่างธรรมดาเนาะ จับคู่ จับคู่บ่บอกหลายใหญ่ห้างเดี๋ยว FC สิถาเบิ่งคืนมีตาเว้าติ <laughs> จับคู่03จับออกมาให้เพิ่นแล้ว เพิ่นมาให้ปู่ถอดเพิ่นส่งเลขมาเป็นชุดจังสี่ละ6ตัว03ถอดออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มี8คู่ถอดออกมาได้8คู่03 04 04 09 09มี8คู่พี่น้องมี8คู่แต่บ่มี3ตัวบ่ทันจัด3ตัวให้เด้อ เอาแต่2ตัวนี่ล่ะ3ตัวจัดบ่ทันออก เดี๋ยวอาจสิจัดให้อยู่เบิ่งตำรา ของปู่ใส่น้ำประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะ ประกอบกันถ้ามีก็จัดออกไปเลย09 09แล้วก็09 31 31ตัวใดบ่มักกะ บ่จัดเด้อพี่น้องเด้อ31 41 31 41 41แล้วก็31 41 43 43 6แล้ว43แล้วก็43 81 81 81 93 93 เลข6ตัวก็เป็นเลขเคียงเลยเด้อพี่น้องเด้อตามปูจับออกมาเป็นเลขเคียงเอาไปจับเองก็ได้6ตัวนั่น เป็นเลขเคียงเลขตั้งหลักให้เด้อนั่นเด้อ บานนี้ก็สิจัดเลข3ตัวก่อนพี่น้องเด้อบานนี้เด้อ เลข3ตัวของปูมันตั้งอยู่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ จัดเลข3ตัวให้นำ จัดเลข3ตัวให้นำ3ตัวปูสิจัด เอาไปนี่ละเลข3ตัว 7 7 0 3 0 3 703นี่คือเลข3ตัวจัดให้นำพี่น้อง703แล้วก็ เดี๋ยวเอาตำราเลข3ตัวมาเบิ่งกัน หลักลอยมาเบิ่งกัน703แล้วก็ ตัวได้ไก่703แล้วก็703 793 793ให้ไปสองหางพี่น้อง เขามาใหม่กำลังจับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งมาเพิ่นส่งมาของเพิ่นแต่ว่ามันก็มา มีส่วนกับคือกันกับเลขปูอยู่ เข้ากันหลายโต เข้ากันกับเลขปู สุดปล่อยไปเอา เลขวิ่งเพิ่นให้มาเด็ดๆเลยนี่ เพิ่นว่าเลขกลุ่มนี้สินักบน ที่เพิ่นให้มาแต่ว่าปูก็สิเน้นให้อยู่ ซุ่มปูบ่กลมก็เป็นลางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเน้นบนเด้อเพิ่นว่าเน้นกลุ่มบน เพิ่นสั่งมาเด้ว่าเน้นบน บัดนี้ก็ สุปูเน้นเนาะปูก็สิกลมให้เด้อพี่น้องเด้อกลมเน้นกลมเด่น03ตัวเด่น03ตัวร่องนี่ก็ร่อง09 93 แล้ววันนี้ก็ ตัวหมู่นี้ก็เป็นตัวรองได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวเด่นรองทั้งนั้นนี่ ที่บ่ได้เอา บ่ได้กลมนี่ ให้สองกลม ถ้าสองกลมนี่คือฟันบนเลยพี่น้องเด้อ สองกลมนี่ฟันบน ฟันบนไว้เลยพี่น้อง นี่ เพิ่นว่าเป็นเลขหนักเน้นบน เพิ่นว่าจังซี่ละ มาแล้ว มาแล้ว เลขจากเมืองหลวง ได้ตลอดพี่น้อง คันเลขเข้ามา คือติดต่อมาได้ โทรมาหาปู่ได้ บอกปู่ว่าเลขตาม ติดตามเลขผู้ใหญ่ใจดีให้แน่เด้อ ว่าซั่นเด้อ ก็เลขสามตัวปู่กระเด็นให้เลยนี่ สามตัวนี่ฟันทั้งสองตัวเลย ฟันทั้งสองชุดเลยพี่น้อง ฟันสองชุดเลย สามตัว ฟันเต็มๆ เลยพี่น้องเด้อ เข้ากับเลขปู่พอดีพอดี นึกว่าเป็นยังบุญให้แน่แม่ เลขผู้ใหญ่ใจดีมา เข้ามาผสมกันกับเลขปู่พอดีเลย 063 ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ที่ส่งของดีมาให้เอฟซีเฮาได้เบิ่ง ได้หาลอตเตอรี่กันเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากทางกรุงเทพฯ ส่งมา 091 ปู่ก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านส่งมาเด้อ 091 7 7 5 8 ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ ว่าให้ซอย ส่งให้ต่อให้เอฟซีแน่เด้อ ลาวว่า ปู่เอาออกอากาศให้แน่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ยังบ่ทันบอกชื่อเพิ่นดอกเด้อนี่ ปิดชื่อเพิ่นเป็นความลับก่อน คันเพิ่นให้บอกชื่อก็จั่งสิบอก ว่าผู้ใด ผู้ใหญ่ใจดีชื่อว่าจั่งใด เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนาะ เดี๋ยวนี้ปิดชื่อไว้ก่อน ถ้าเลขมาจังใดดีๆเข้ามากะจังสิบอกชื่อประกาศเกียรติคุณให้เพิ่นเนาะจังสิบอกชื่อเพิ่นอันนี้บอกของปู่ขุนไปก่อนในนามปู่ขุนก่อน จังสิเอาชื่อเพิ่นลงมานำเนาะพี่น้องเนาะเอามาแล้วเด้อเลขผู้ใหญ่ใจดีได้มาแล้วพี่น้อง FC ผู้ใดติดตามปู่ขุนกะเข้ามาเบิ่งมาติดตามกันเด้อกดไลค์กดแชร์เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอ้ยมาแล้วเลขจากเมี่ยงหลวงจากกทมเลขเพิ่นกะว่าคนของเพิ่นแม่นนั่นล่ะเพิ่นส่งมาปู่ว่าคันผู้ใดมีของดีๆกะสิให้เป็นสะพานบุญกะส่งมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างน้ำทำบุญนำเพิ่นก็เลยส่งมาบางหนึ่งเพิ่นส่งมาเพิ่นบอกมามือสุดท้ายบอก1กับ0มามันก็คือกันกับเลขปู่พอดีปู่ก็เลยบ่ได้จับออกไปแม่บอกมา2โตเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกมา6โตเพิ่นบอกเอาลงเลยว่าซั่นปล่อยเป็นสะพานบุญเลยเพิ่นก็เลยส่งมาน่ะนะปู่ก็เลยเอาลงเลยเด้พี่น้องนี่จากผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพกทมพุ่นละวันที่2พฤษภาคมเด้อรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อเลขเคียงเพิ่นก็มีเคียงบนล่างแต่ว่าเพิ่นเน้นบนเพิ่นว่าเน้นบนไว้ในเด้อเพิ่นว่าเนาะเฮาก็แล้วแต่สิจับใจสิเน้นบนเล่นล่างก็แล้วแต่เนาะมีอยู่8คู่เด้อจับออกมาแล้วเพิ่นส่งมาเป็นเลข6ตัวนั่นปู่ให้ปู่จับออกมาให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าเพิ่นจับบ่เก่งเพิ่นได้มาเพิ่นว่าจับออกโลดเพิ่นว่าเพิ่นจับออกบ่เป็นเพิ่นมาแยกให้เลยมาแยกให้เพิ่นคัน FC อยากแยกออกไปอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ปู่มาแยกให้แล้วอยากเอามาจับเอาไปวิ่นกันก็ได้เด้อนั่นเด้อในหันเอาไปวิ่นกันเลข3ตัวปู่ก็จัดให้มามันก็หลักร้อยเข้ามาเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเลขจับคู่เลขเคียงเลขตั้งหลักก็0 1 3 4 8 9วิ่ง3วิ่ง4รูดจับคู่กับ03 04 09 31 41 43 81 93จับได้ออกแยกออกมาได้8คู่เอาเขามาถอดได้8คู่แล้วพี่น้องเด้อมานี่ก็เลข3ตัวก็จัดให้ไปเลย703 793พี่น้องเลขกลมเด่นกะ03เน้นบน93เน้นบนเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเลขผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองกรุงเทพขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ส่งมาซอยเป็นสะพานบุญให้ปู่ขุนส่งให้ FC ผู้รอคอยเนาะ FC ของปู่ขุนผู้ติดตามช่อง16พารวย Channel ช่องตาขุนพารวยเนาะ นี่คือเป็นครั้งแรกประเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เข้ามารอบแรกให้พี่น้องเอาไปชมเอาไปเบิ่งจากผู้ใหญ่ใจดี ส่งมาให้ปู่ขุนนี่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเอาไปพิจารณา จัดหาลอตเตอรี่กันเด้อ จัดหาลอตเตอรี่กัน ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่าน นั่นเลขเคียงเลขตั้งหลักกะอยู่หั่นล่ะ ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ กัน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดี มีหลายสำนักแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ามานี่หลายสำนักได้เบิ่งเต็มเต็มเต็มกันอยู่ดอก สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน โชคดีกันเด้อ วันที่ 2 พฤษภา สวัสดี